สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรลูกวันนี้ มาถ่ายรูปไหม
โทรศัพท์ที่
ก็นั่งตรงนี้
หายนะคะของใครตกมารับที่เมย์ได้นะคะ
ไม่รู้ว่าโทรศัพท์หายไปตอนไหนอะ
อ้าว
เขากำไว้
เมื่อกี้เขาประกาศอยู่เดี๋ยวผมไปแป๊บนึงนะดูสิทำหาย ทำโทรศัพท์ตกตรงนั้นได้ยังไง
อ่ะพี่เป้เปิดคลิปให้ช่องอ้อหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือวันนี้นะคะเล็กแก้วจะมาปลูกป่าที่สวนรถไฟ แต่เล็กแก้วไม่ได้มาปลูกคนเดียวนะคะเล็กแก้วมาปลูกกับ
ซื้อขนม
คุณลุงชัชชาติค่ะคือผู้ว่าของกรุงเทพมหานครนะคะ
ซื้อขนม
แต่ก่อนที่เล็กแก้วจะเข้าไปนะคะ มันจะเหนื่อยเล็กแก้วก็เลยจะต้องหาอะไรกินก่อนแป๊บแป๊บนึงขอพูดกันชนใหม่ชนมาปุ๊บเล็กแก้วไปถึงนู่นเลย
อ๋อ
ดาวอังคาร
เราจะได้ชนหมัดกับคุณลุงชัชชาติหรือเปล่า
อันนี้แหละถุงนี้แหละเออดีแล้ว
เอาอะไรโยนใส่ไว้
พี่เต้สั่งไปแล้วเหรอ
เอาอะไร
เอาอะไร
ฮะ
ข้างในไม่มีอะไรให้กินนะเขาบอกเริ่มปลูกป่ากี่โมงนะพี่ บ่ายสาม บ่ายสามโมงครึ่งเรายังซื้อขนมกินอยู่เลย
เนี่ยเขาบอกว่าพี่เขาขายตั้งแต่หกโมงถึงสามทุ่ม
เออ
กว่าจะเตรียมของกว่าจะเก็บของกว่าจะกลับบ้านนอนตอนไหน
แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาแล้วเขาจะนอนตอนไหนก็เรื่องของเขาสิ
อันนี้เป็นขิงตะไคร้
อือหือ
มะนาวเผ็ด
อือหืออร่อยเท่าไหร่
ๆอันนี้สิบห้าบาท ว้าว
อร่อยอ่ะ มากินลูกชิ้นกัน
อือหือ
อืม โอ้ยไม่จะกิน
มามา
ร้อน
เออ หอมเออ
ตรงกว่า
ลีลากิน
บ้านเราเสบียงเยอะไหมติ๊ก
อือหือ
บ้านนี้เสบียงไม่แพ้กันเลยตัวเล็กอะค่ะต้องขุนเยอะ
แป๊บนึงเหอะ ง่วงหลับ ง่วงหลับ
ต้องขุนเยอะ
แต่ตอนที่เขากินแล้วมันแบบ ท่าทางมันไม่น่าดูเราต้องรีบถ่ายเข้าใจป่ะเพราะถ้าช่องเขาเองเขาไม่ถ่ายแต่เราเป็นเราพอเขากินเนี่ย ถ่ายเข้าไปเลย
แม่เราต้องเดินอีกหนึ่งกิโลจริงๆเหรอ
ใช่กว่าจะถึงงานก็เดินไปประมาณเกือบกิโลอะลูก
ถึงอะไรนะ แม่งั้นเราขอเช่าจักรยานได้ไหม
เออเราเช่าจักรยานไปได้ไหม
แล้วก็มาถึงเอามา
โอ้ไม่ชีเรายังจำได้เลยว่าตอนที่ชีเราขี่จักรยานชีเราเหนื่อยขนาดไหน
ไอ้แก้ม
แต่เดินจะเหนื่อยกว่าขี่จักรยานนะ
แก้ม ไม่อร่อย
แน่ใจเหรอว่าเดิน
ไม่เคยมาเดินในจตุจักรเนี่ย
เขาเรียกสวนรถไฟ
ผู้ว่าชัชชาติไปไหน
หายถึงรู้ชัดชาติ ตอนนี้มาเสือแต้มแล้ว เอาตะจุกเลย
เขาเดินไปไวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ปารู้แล้ว
อะไร
ทำไมเขาถึงแข็งแกร่งเพราะร้อยแก้วยังเหนื่อยเลยอ่ะเพราะนี่ไงเขาแข็งแกร่งมากเพราะร้อยแก้วยังไง
เหนื่อย
ขนาดร้อยแก้วที่ว่าแน่ๆยังเหนื่อยเลย
เร็วอีก
เร็วอีกแล้วเอาเอาเร็วอีกเร็วอีก
โอเค
ถึงเลยครับ
เก่งไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรลูกวันนี้
ตื่นเต้น อยากเจอจนตื่นเต้นนะ
มาถ่ายรูปมา
มาปลูกป่าครับ
อ๋อปลูกป่าด้วยกัน
มาปลูกป่าครับ
อ๋อปลูกป่า
อ๋อเร็ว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 โอ้ดีใจดีใจตอนนี้บอกได้คำหนึ่งครับว่าเขาแกร่งที่สุดเขาแข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยเราสามคนดูสิสภาพเหงื่อมากเลยแต่คุณลุงชัชชาติทำไมนะ
ยังไม่เหงื่อเลย
จังหวะที่ติ๊กได้ไป ไปทักอ่ะ ติ๊กไม่กล้าชนหมัดเพราะติ๊กกลัวแบบแขนติ๊กหักปลูกป่าไม่ได้
ติ๊ก จะกระเด็นไปดาวอังคาร
ติ๊กเลยไม่ได้ไปชนหมัดเลยถ้าเกิดว่าติ๊กปลูกป่าเสร็จภารกิจเสร็จติ๊กค่อยชนหมัด
Okay.
ร้อยแก้วอย่าเพิ่งไปชนหมัดนะตอนนี้เดี๋ยวชนหมัดแล้วแขนหักปลูกป่าไม่ได้นะยิ่งกว่าดาราอีกนะครับตอนนี้
ไหนแม่
แม่อยู่นู่นแหละ
มา
กับอาจารย์
ปลูกเลย
ถ้าแปลงปลูก
คือแล้วก็
ปลูกต้นไม้ไปพร้อมๆกันนะคะระวังอย่าเหยียบต้นไม้
เตรียม
เราเราอยู่ใกล้ๆกัน
ไว้แล้ว
เราปลูกต้นไม้ด้วยกัน
วันนี้
อ่ะค่อยๆแกะแกะเลย
แต่อันนี้เลยแก้วขอทำเอง อ่ะหนูขอทำต่อเองที่เหลือหนูจะทำต่อเองเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ของหนู
โอเคโอเค
หนูจะตั้งใจทำของหนู
ฉีกมันลงไป ฉีกมันลงไป
เดี๋ยวป้าอย่าอย่านะอย่านะทำไม่ได้หนูจะขอช่วยแต่อันนี้หนูยังได้อยู่
ค่อยๆแกะนะคะพี่สอนว่าแกะถุงพลาสติกเบาๆนะคะแล้วก็ระวังอย่าให้ต้นดินมันแตกเดี๋ยวรากจะขาดต้นไม้ไม่สมบูรณ์นะคะช้าๆไม่ต้องรีบ
อ่าวางลงไป โบ๊ะเข้าไป
เอาเอาถุงมาหรือยังลูก
ออกแล้วครับถุงอยู่นี่ครับ ได้ไหม
ได้เดี๋ยวเหลือน้องทำเอง
เดี๋ยวน้องจะทำเองใช่ไหม
น้องตั้งใจทำปลูกต้นไม้อันนี้มากเลย
ไอ้แก้วมองแม่หน่อย
กิจกรรม
ต้นไม้ของหนูหนูจะตั้งชื่อมันว่า
ทาง พี บี ซี เอส ดี
ต้นเลี้ยงลูกสุด
โทรศัพท์ที่ หายนะคะของใครตกมารับที่เมย์ได้นะคะ
ไม่รู้ว่าโทรศัพท์หายไปตอนไหนอ่ะ
อ้าว
เพราะว่ากำไว้
เมื่อกี้เขาประกาศอยู่เดี๋ยวผมไปแป๊บนึงนะ
มันต้องลดอีก
โอ้โหอ๋อเอ้ย
มาร่วมปลูกต้นไม้
โทษนะครับ น้องที่เขาประกาศไมค์อยู่ตรงไหนนะครับ
อย่าลืมนะคะ
พอดีโทรศัพท์ที่บอกว่าหล่นเมื่อกี้มันโทรศัพท์ผม
ที่
อ๋อตรง เอาละลูกเมียเราทำโทรศัพท์หายอีกแล้ว ไง เดี๋ยวอำเลยว่าโทรศัพท์ไม่ใช่ของเรา หาไม่เจอ ดูสิทำหาย ทำโทรศัพท์ตกตรงนั้นได้ยังไง เป็นรุ่นอื่นรีโว
ติ๊กติ๊กบอกว่ามีสติ๊กเกอร์สีแดง แล้วติ๊กก็ขอบคุณเขา
เป็นไงดังแล้ว
ทำไมได้ยิน
ออกมาจากไมค์เมื่อกี้
พี่โอโท
อ้าว
ติ๊กขอบคุณนะ โทรศัพท์หล่น
ก็เลยอ่ะ
ได้ยินเสียง คนที่ถือไมค์พูดว่า ให้บอกติ๊กบอกลักษณะโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วติ๊กก็บอกมีรูปหัวใจสีแดงเสียงมันดังออกมาเลยอ่ะ
ก็ใช่สิ
แล้วติ๊กก็บอกขอบคุณครับ
เฮ้ย
โทรศัพท์จะหาย
คุณลุงชัชชาติยังอยู่ตรงนู้นให้เราถ่ายรูปได้เร็วๆไปไปถ่ายรูปกันก่อน
เด็กๆไปเลย
มาเร็วๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเร็ว
ร้อนไหมเนี่ยจะหน้าตุ้ยเลย
มาเชิญครับ
โอ้น่ารัก
โอ้
เดี๋ยวถ่ายกับน้องก่อนเดี๋ยวถ่ายกับน้องก่อน เพื่อนของเรา ถ่ายกับหลานก่อนแป๊บนึง ได้ยัง
ได้แล้วครับ
เดินไปเดินไป
สุดยอด ไปงั้นแล้วก็ไปปลูกป่ะ
อันไหนปลูกไม่สนิทหนูก็จะช่วยปลูก
อันไหนจริงเหรอ ปลูกไม่สนิทหนูจะทำไมนะ
หนูก็จะกบให้สนิท
โอเค อ่ะไป
หนูจำได้ว่าต้นหนูอยู่ตรงไหน หนูพาไปหนูจำได้ นี่ไงต้นหนูนี่ป๊าป๊ามานี่หน่อยถ่ายตรงนี้ไว้นะ
ทำไมอ่ะ เราจะเขียนชื่อไว้ใช่ไหม
น่าจะเขียนเป็นกากบาทว่ามีลายแทงสมบัติไม่ใช่ นี่
มันจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปใช่ไหมลายเซ็นหนูเนี่ย
ไม่ไม่อยู่ตลอดไปหรอก อันนี้ต้นของพี่เหรอใช่
ใช่ครับของชแตมอยู่ไหนครับ
ไม่รู้
จำไม่ได้ ตอนนี้เดี๋ยวต้นอื่นน่ะจะไม่โตเว้ยเพราะจะมีต้นร้อยแก้วคนเดียวที่เขาเอาอะไรปลูกหรือเปล่าเอาใจปลูกโอ้ยดูดิ สุดยอด
ปลูกให้คนทุกต้นเลย
ปลูกให้ทุกต้นเลยต้นอื่นจะได้โตด้วยกัน
Okay.
แก้ว ที่บ้านให้อภัยแล้วกลับมาเหอะ เออโหเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจอยากปลูกต้นไม้
แต่เราอะยังคงนี่
ถูก ปลูกไม่หยุด
ลูกพี่จะแงะหนอนมากินแล้วเนี่ย
ทุกคนคะคือตอนนี้ไรแก้ว ทุกคนคะคือตอนนี้ไรแก้วอ่ะปลูกต้นไม้เสร็จหมดแล้วแล้วไรแก้วกำลังจะกลับบ้านแต่ไรแก้วอยากจะขี่จักรยานด้วยไรแก้วอ่ะไปซ่อมมาหลายต้นเลยนะคะแม่คือบางต้นบางต้นอ่ะก็เอียงไรแก้วก็ไปช่วยซ่อมมาทุกต้นจนมันตั้งเหมือนเดิม
ขี่จักรยานแล้วก็อยากจะไปซ่อมต้นไม้ด้วย
ภูมิใจไหมวันนี้ได้ปลูกต้นไม้หลายต้น
ไรแก้วภูมิใจมากไม่ไม่ถือว่าปลูกต้นไม้หลายต้นช่วย
คือ
ช่วยต้นไม้หลายต้นก็ได้
เออปลูกอาจจะปลูกไม่กี่ต้นแต่ว่าเราไปซ่อมเนาะต้นไหนที่แบบมันเอียงมันอะไรแล้วแก้วก็ไปซ่อม
ใช่ ถั่วต้มไรแก้วรู้สึกว่าตอนเนี้ย ใจไรแก้วชื่นมาก
แล้วก็เริ่มอยากจะเล่นแล้วใช่ไหม
ป๊าป๊าไรแก้วฝากหน่อยได้ไหมไรแก้วอยากจะไปเล่นแล้วอะ
ไม่เล่นแล้วพอแล้วลูก
นะ ป๊าป๊า
หมดแรงแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไรแก้วขอปิดคลิปก่อนนะคะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดระฆังให้ไรแก้วด้วยนะคะบ๊ายบายป๊าป๊าไรแก้วจะเล่นนะ
ร้อยแก้ว
หันหน้ามาทางนี้แล้วขยับไปทางโน้น เออแล้วก็ย่อลงไปแล้วแล้วแล้วน้องอ้อก็แล้วน้องอ้อก็อ้า น้อง ร้อยแก้วก้มไปกอดกอดแม่โปบปลอบใจเต็มที่ติ๊กชี้หน้าชี้หน้า ชี้หน้าหันมามองกล้อง
ไม่ต้องโรยหน้าก็ได้
หันมามองกล้อง
น้องอ้อปากความแดง ร้องไห้ได้ไหม
ร้อยแก้ว มาฝั่งนี้ร้อยแก้วมาฝั่งนี้
อ่ะอ่ะน้องอ้อน้องอ้อร้องแบบไหนก็ได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าละเออนั่นแหละติ๊กติ๊กมองเออหนึ่ง หนึ่ง
เดี๋ยวดูนะ
หนึ่
ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยว ตัดลงได้ไหมตัดลงภาพไปด้วย
ง
ตัดลงภาพ
เออดีแหละ
เนี่ยเอาเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งพี่เพิ่งไปเออเนี่ย
ถ่าย ถ่ายปกสไตล์
พี่โยอ่ะแม่ง
พี่โยถ่ายปกให้เดี๋ยวเอาไว้ลง
ถ่ายปกไป
end credit
เป็นที่ตลอดเลยอะคือพี่ก็แบบกั้นหัวเราะ